ครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นวิธีการแนะนำ การเซต ไอ พี นะครับ ให้กับตัวอุปกรณ์ SX ยี่สิบ ครั้งแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เรากดที่ปุ่ม Home ครับ ปุ่มเมนู ครับผม ครับผมจะมีเมนู Home ขึ้นมานะครับ ใน Home ก็จะมี Call มี Present มี Camera Control มี Setting นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับ เลือกมาที่ Setting นี่นะครับ Setting กดตกลงครับเข้าไป จากนั้นเลือกลงมาที่ Administrator Setting ครับ ครับผม เข้าไปใน Administrator Setting แล้วนะครับ ต่อไปเข้าไปใน ไอ พี Setting ครับผม ไอ พี version นี่ให้เลือกเป็น ไอ พี version สี่ ส่วน Config นะครับ เราจะเปลี่ยนตรง ในหัวข้อ ไอ พี Configuration นะครับ ตัวนี้เข้าไปใน Config เนี่ยครับ ตรง ไอ พี Assignment นี่ ตัวนี้ให้เลือกเป็น Static ครับ ต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มเปลี่ยนนะครับ ตรง ไอ พี address นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ไอ พี ของ อินเทอร์เน็ตวงเดียวกับของโรงเรียนนะครับ ที่ว่าใช้อยู่จริง แล้วก็ใส่ ไอ พี ไปหนึ่งเบอร์นะครับ ใส่ Subnet Mask ใส่ Gateway นะครับ ดี เอ็น เอส Server นี่ให้ใส่ไป แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ จากนั้นกดโอเคครับเพื่อเซฟ เท่านี้เองนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการจะทดสอบว่า ไอ พี ที่เราเซตออกอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ หรือว่าโทรได้หรือไม่นะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ กดดูสังเกตที่ปุ่มนะครับ กดเบอร์ ไอ พี ครับเพื่อทดสอบ อันนี้ผมจะให้ทดสอบโดยการโทรมาที่บริษัทนะครับ วิธีการกดเบอร์นะครับ กดเลยนะครับ กด ไอ พี ที่เราต้องการนะครับ กด สองหนึ่งศูนย์ จุดนี่ใช้ star นะครับ สองหนึ่งสาม จุด ห้าหนึ่ง จุดสี่ศูนย์ครับ นะครับ พอพิมพ์ ไอ พี ได้ตามนี้นะครับ ชัด ครับผม พอได้ ไอ พี แล้วจากนั้นกดที่ปุ่มโทรออกครับ สีเขียว ปุ่มสีเขียวนะครับ โทรออก ครับ เนี่ยครับ เท่านี้เอง ถ้าสมมุติว่าคุณโทรออกได้ ก็แสดงว่า ไอ พี ของคุณใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโทรออกแล้วไม่ได้นะครับ วิธีต่อไปเราต้องเช็คก่อนว่า อินเทอร์เน็ตของเราเป็น ไอ พี แบบไหน กรณีที่เป็น ไอ พี แบบ เอ ดี เอส แอล นะครับ เราจะต้องทำการ เน็ต ครับ เน็ต ไอ พี เพื่อให้ อุปกรณ์รู้จักกับ ไอ พี ขา แวน นะครับ ง่ายๆเลยเราต้องเช็ค ไอ พี ก่อนว่า ไอ พี ขา แวน ของเรา ขณะนั้นเป็น ไอ พี เบอร์ไหน อ่า สมมุติว่าอันนี้ผมทราบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการนะครับ เมื่อทราบแล้วก็จดรายละเอียดไว้ จด ไอ พี ขาออกไว้นะครับ ขา แวน จากนั้นเข้าไปที่ปุ่ม Home อีกครั้งครับ กด Home ครับ เหมือนเดิมครับ เลือกไปที่ Setting จากนั้นเข้าไปที่ Administrator Setting นะครับ ลงมาที่ Advanced Configuration ครับ ครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในหัวข้อ เอ็น เอ ที จะอยู่ในหัวข้อ เอช สามสองสาม ครับ ครับเข้าไปใน เอช สามสองสาม แล้วเลือกลงมาที่ เอ็น เอ ที ครับผม เมื่อเลือก เอ็น เอ ที เสร็จก็ให้เข้ามาที่ ไอ พี address address นะครับ จากนั้นในช่อง address ก็พิมพ์ ไอ พี เลยครับ ที่เป็น ไอ พี ขา แวน นะครับ อย่างของผมเป็น สองหนึ่งศูนย์ อ่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือให้เปลี่ยนจากตัวหนังสือนะครับ เป็นพยัญชนะให้เป็นตัวเลขโดยการกดปุ่ม sharp ค้างไว้นะครับ กด sharp สังเกตนะครับ เวลากด sharp จากตัวเลขจะเปลี่ยนเป็นตัวตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่กดค้างอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นตัวตัวเลขนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ได้แล้วครับ สองหนึ่งศูนย์ จุดสองหนึ่งสาม จุดห้าหนึ่ง จุดสี่ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็เลือกลงมาที่ save ต่อไปนะครับ เมื่อคุณได้ ไอ พี แล้วต่อไปในหัวข้อลงมานะครับ เลื่อนลงมาในหัวข้อโหมดนะครับ ตอนแรกมันเป็น off อยู่ เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็น on นะครับ กดตกลงเข้าไปแล้วเลือกเป็น on เท่านี้เองครับ ต่อไปก็ลองโทรออกครับ เชื่อว่าได้แน่นอนครับ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้โทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ เพราะว่าไอ้ส่วนเรื่องการขั้นตอนต่อไปถ้าไม่ได้แล้วต้องเป็นการ forward port นะครับ อันนี้จะยุ่งนิดนึง ซึ่งแต่ละโมเด็มจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงก็มีปัญหาก็โทรมาที่ออฟฟิศได้เลยครับ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ข้างต้นครับผม ขอบคุณมากครับ